คดีตากใบกำลังเดินทางมาครบ ยี่สิบ ปี หลังเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้จะขาดอายุความ เพราะนั้นคดีตากใบเขาบอกตอนนี้เนี่ยเป็นอดีตที่หลอนมาถึงปัจจุบันและเป็นคดีที่เดิมพันการเมืองเลยนะ
ครับ การเมืองเพราะว่า
ครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยคนสำคัญเป็นสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเพิ่งลาออกไป
ครับ อืม
ใช่
นะฮะแล้วก็เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญล่ะ
และนั่นสิ่งหนึ่งก็คือว่าลาออกไปลาออกตอนหลังแต่ตัวตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน
ครับ อ่า
ไม่รู้อยู่ที่ไหน
พี่วีพี่ช้างเอาคนภาค
ส่งไปลาออกได้นะ
ครับส่งได้
เอาเอาคนภาคใต้นะเอาคนภาคใต้ก่อน
ครับ
ครับ
คนภาคใต้เนี่ยเชื่อถือศรัทธาเชื่อมั่นแม่ทัพครับ
อืม อืม
แม่ทัพเออ
ผบ.ทบ.ไม่สำคัญเทียบเท่ากับแม่ทัพ
ถูกต้อง
แม่ทัพนะ
เขาใหญ่มาก
ในเขตพื้นที่นั้นนะ
ในเขตพื้นที่
โอ้สั่งได้แบบนั้นเลย
ทุกอย่างเลยครับแต่คดีนี้
นะ อ่า
แม่ทัพหายไปครับ
คดีนี้เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ
อ่า
ในการที่เหตุที่ยกคนเนี้ย
ครับ
ออกจากสปอ
สลายการชุมนุม
อ่าสลายการชุมนุมจริงๆเนี่ยผมเคยคุยกับคนที่ไปที่นั่นเขาบอกว่าเออไม่ได้ไปชุมนุม
อ่า ครับ อืม
แต่ตอนนั้นมีการโฆษณาไม่รู้โฆษณาจากใคร
อ๋อ
บอกว่าให้ไปกินขนมไปกินอาหารในช่วงเดือนรอมฎอน
ก็เป็นได้นะ
คือรอมาดอน
ก็เป็นได้นะ
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเลย
ก็เป็นได้เหมือนกันนะ
ครับ
แต่ตำรวจทหารบอกว่ามาชุมนุมทั้งหมด
ยกไปหมดเลย
ยกไปหมดเลย
ถ้าเชื่อในแนวคิดนี้แสดงว่าเป็นการเซตจัดวางเพื่อก่อคดีสร้างคดี
เอา พี่
ถูกต้อง
สร้างกระแส
พี่พี่วีพี่ช้างเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากหนึ่งชลบคนหนึ่งเท่านั้นคนเดียวนะ
อืม นะ
ที่เอาอาวุธนะเอาอาวุธออกไปแล้วหายไปแล้วก็บอกว่า
ครับ
ถูกโจรแบ่งแยกดินแดนมาขโมยปืนไป
คือเหตุเนี่ย
อ๋อ
เหตุเดียวครับ
มัน เหตุมันมาจากปล้นปืนแล้วปืนนั้นไปเจอว่าชลบคนนั้น
อืม ไปเจอว่า ชลบคนนั้น
แล้วก็เลย
มากันมาร่วมกัน
มาร่วมกันนะ
อ่ะ ห้าวันครับห้าวันชาวบ้านชุมนุมกันอยู่ที่นั่น
และ และก็ตั้งคดีนะ
อ่า
และหลังจากนั้นตั้งคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะ
ครับ
เมื่อมีคำสั่งนะสิบเก้าปีสำนวนถูกดองไว้
ครับ
เขาบอกว่าสำนวนถูกดองไว้และอธิบายให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะฮะสิบสามในเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
อ่า
ศาลมีคำสั่ง
ครับ
บอกว่าเป็นการตายโดยการขาดอากาศหายใจ
อากาศหายใจ
อ่า
ไม่ได้บอกว่าผู้ใดเป็นคนทำให้ตาย
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการฟ้องร้อง
เออ ครับ
ผู้กระทำผิด
อืม
ทั้งสิ้นแต่ญาติของผู้ที่เสียหายเนี่ยเขาไปฟ้องเอง
ใช่ เขาไปฟ้องเอง
ครับ
ฟ้องเองเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ครับ
นะแต่เขาให้นับอายุความไม่ใช่ สิบสาม
ตั้งแต่เกิดเหตุ
ตั้งแต่เกิดเหตุ
ใช
เออ
นั่น่ก็คือ ยี่สิบห้า
ตุลา
ตุลาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ซึ่งจะครบขายุความยี่สิบห้าตุลาปีนี้ครับ
ครับถ้าจับตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีไม่ได้
นี่คือ
คดีแรกที่ชาวบ้านไปฟ้องผู้ตกเป็นผู้ต้องหา
ครับ
ครับ
เป็นจำเลยเนี่ยเนี่ยมีเก้าคน
กี่คนนะ
อ่า คนแรกจำเลยที่หนึ่ง
อดีตแม่ทัพภาคที่สี่
เมื่อก่อนพลโทนะตอนนี้เป็นพลเอก
นี่ไงแม่ทัพ
อ่า
นะพิสารวัฒนวงศ์คีรี
แม่ทัพ
อ้าว
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ญี่ปุ่นแล้วอยู่อเมริกา
อ้าวพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรอันนี้อดีตผู้บัญชาการกองพลรห้าครับ
ครับ นะ ครับ
โอเค
ต่อมาพลตำรวจเอกวงกตมณีลิน
อ่า
อันนี้เป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าตอนนั้นที่ใต้
หน้าที่ภาคใต้
ครับ
มาโนชไกรวงศ์นี่อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
นี่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
พลตำรวจตรีศักดิ์ สมหมายพุทธกูลนี่อดีตผู้กำกับ
อืม
ตากใบ
ครับ
ครับ
ศิวะแสงมณีตอนนั้นอดีตเป็นดูแลสอบต
ใช่ครับ
ครับอ๋อ
และคุณวิชมทองสงนี่ทั้งหมดตกเป็นจำเลยและวันที่สิบห้า
ครับ
เขาบอกเขารอจำเลยเหล่านี้ไปขึ้นศาล
อืม
อืม
ไม่พบเลย
ไม่พบเลย
ไม่มี ไม่มีใครเพราะเหลืออีกสิบวัน
ไม่มีเลย เออ
วันที่สิบห้าตุลาเนี่ยไม่ไปขึ้นศาลเพราะถ้ารออีกสิบวันอั้นไว้ได้ดำน้ำสิบวันคดีหมดอายุความ
ดำน้ำเถอะ
อันนี้จำเลยชุดแรกชุดที่สองเขาฟ้องอีกและอัยการสั่งฟ้อง
นะ
แปดนี่แปดคน
ทั้งหมดนี่ชุดอีกนี้อีกชุดหนึ่ง
แปดแปดแปด
แปดคนเหมือนกัน
ครับ
คนเหล่านี้ เป็นทหารที่เหลือเป็นพลขับที่เหลือเป็นปกครองที่เหลือเป็นเจ้าหน้าที่
อ่า อืม
ครับ
ครับ
ระดับล่าง
อืม
แปดคนสองคดี
โอ้โหนี่
ตอนนี้เหลือเวลากี่วันพี่วีนับจากวัน
นี่ก็เนี่ย
วันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้ไป
คือเขาบอกหลังเที่ยงคืนยี่สิบห้าแต่ว่าติดเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจถึงวันจันทร์หรอยี่สิบแปด
ก็ ก็ประมาณหกวัน
อ่า
หกวันหมดเลยนะต้องบอกว่าคดีนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปเจ็ดสิบแปดคนนะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
เจ็ดสิบแปดคนถามว่าคดีทำไมมันดองยาวกันถึงสิบเก้า
แล้ว อ่า
ยี่สิบปี เหตุผลแรก
ครับ
คนเหล่านี้จำเลยทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยที่เคยดำเนินการตอนนี้
อายุเป็นไง
ผมเข้าใจว่าตอนนี้จะแปดสิบ เก้าสิบรุ่นพี่วีกับรุ่นพี่ช้างอ่ะ
บางคนเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บางคนเสียชีวิตไปแล้ว
เออ
นะ
ดูสิ
และที่ผมคุยกับ สสในพื้นที่สสปัจจุบันนี่แหละ
อ่า อ่า
ในพื้นที่เขาบอกว่ามันช่วยกัน
ฮะ
ช่วยกันนะ
ชายรัฐนี่แหละตำรวจ ดี เอส ไอ หรือคนที่เกี่ยวข้องในการสอบสวนอัยการด้วย
อืม
ครับ
ช่วยกัน
อ๋อเลยครับ
คดีนี้
นี่นี่เขากล่าวหานะ
เข้ามา
คดีนี้มันเกี่ยวพันกับชีวิตประชาชนแต่ผู้กระทำการกระทำการในหน้าที่นะ
ครับ ในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะ
เออ
นี่ถือว่ามีความคืบหน้าในแง่ของเยียวยาตอนนั้นได้เยียวยาไปเนี่ยทั้งหมดรวมเป็นหกร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน
เยียวยา
คือ
ใช่
คนละเจ็ดล้านห้า
ตอนนั้นนะฮะฝ่ายค้านยังแบบออกมาตอบโต้เลยนะว่า
ฝ่ายค้านยุคนั้นคือประชาธิปัตย์
ผิดระเบียบไหมในการจ่ายงบประมาณงบประมาณ
อ่า
ใช่
นะครับ
แต่ปัญหาตรงนี้การจ่ายเงินกรณีพิเศษเยียวยาเนี่ยมันกำหนดไว้อย่างนี้นะ
อืม
ครับ
เงื่อนไขการเยียวยาเนี่ยคดีนั้นต้องเป็นที่สุด
อ่ามันยังไม่ที่สุดใช่
นี่ไง
มันเลย
ไหม
ไอ้เงินหกร้อยสี่สิบเอ็ดล้านที่จ่ายไปเนี่ย
ไม่ตอนนั้นก็ดีเบตประเด็นนี้แหละ
มันยังไม่ถึงที่สุดนี่ไง
ตอนนั้นก็ดีเบตประเด็นนี้แหละแต่มุมรัฐบาลบอกว่าต้องเยียวยา
เออ ต้องเยียวยาครับ
เป็นกรณีพิเศษไง
อืม
เพราะไม่มันดับกระแสร
เราเข้าใจ้
อนในภาคใต้ไม่งั้นเขาจะเอาเรื่องของตากใบเนี่ยมาจุดชนวนความขัดแย้งในภาคใต้ต่อ
แทบไม่น่าเชื่อคดีที่เคยเกิดขึ้นสมัยไทยรักไทย พ้นรัฐบาลหลายรัฐบาลตอนนี้มาอยู่ในมือเพื่อไทย
ก็คือไทยรักไทยนั่นแหละ
เออ
เอามาดูที่วันที่สิบห้าที่พี่โอพูดถึงเป็นยังไงครับ
นี่คือท่าทีของศาลในวันที่สิบห้าที่ส่งสัญญาณออกมา
ครับ
ครับ
ศาลบอกว่า ตอนนี้แม้จำเลยจะไม่มาพิจารณานัดฟังและเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมตัวได้ แต่ศาลไม่จำหน่ายคดีครับ
ครับ
ยัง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 
จะให้โอกาสเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถึงแล้วเลย
เร่งรัดติดตามจับกุมและเปิดโอกาสให้จำเลยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
สิบหกคนนะ
เออ
ทั้งจำเลยชุดหนึ่งชุดสองเนี่ยเข้ามามอบตัวได้จนถึงเวลา
เออ
ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้า
ซึ่งถ้าเลยยี่สิบสี่นาฬิกาแค่ยี่สิบสี่อะไรนะจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยขาดอายุความครับ
อืม ใช่
แต่ว่ารุ่นนับเสาร์อาทิตย์เปล่านะปัญหาปัญหา
ไม่เขาไม่นับไม่นับไม่นับผมผมผมคุยแล้ว
ไม่นับเหรอ ไม่นับเลยเหรอ
อืม
นะไม่นับแล้วก็เลยเลยไปนัดวันที่
ขาดเลยเหรอ
ไปนัด
ยี่สิบแปดวันจันทร์
ยี่สิบแปดไงวันจันทร์ไง
อ๋อและคำถามคือแบบนี้พี่พี่ช้างพี่โอเราแบบพี่นานรับหลังได้ไหม
นะ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือผมก็ถามผู้รู้ผ้รู้
เหมือนเหมือนคดีอื่นรับหลังได้ไหมู
ทางกฎหมายเป็นคนที่อยู่ในแวดวงกระทรวงยุติธรรมเขาบอกงี้การพิจารณารับหลังเนี่ยต้องศาลประทับรับฟ้องแล้วต้องหา
อ่า ใช่
อ๋อ
ตัวมาให้ประทับรับฟ้องกรณีที่เห็นเนี่ย
อ๋อนี่ยัง
ที่พิจารณาได้ที่เราเห็นนะคุณคุณทักษิณ
อืม
เออ
คุณยิ่งลักษณ์เราเห็นเป็นตัวอย่างนะ
เออ
ตอนนั้นเนี่ยพิจารณาประทับรับฟ้องแล้ว
พี่วี
อ๋อรับหลังได้
รับหลังได้
พี่วี
แต่นี่ยังไม่เคยไปทับรับฟ้อง
ยังไม่เคยประทับรับฟ้อง
โอ้นี่
พี่วีถ้ามีจำเลยแค่หนึ่งคนนะคราวนี้พิจารณารับหลังได้เลย
อ่า
แต่ตอนนี้คือไม่มีสักคน
คือเขาหัวกันไม่มาเลย
อ๋
เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีมันเอาจำเลยขึ้นศาลเพื่อมาพิจารณาว่าไต่สวนมูลฟ้องได้ไม่ได้เนี่
อ
ใช
ย
โอ้นี่
่
ไม่ได้
พอพิจารณารับหลังไม่ได้เนี่ยหลังวันที่หลังเที่ยงคืนยี่สิบห้าเนี่ย
อ่ะ
มันขาดอายุความเลยนะแต่
อืม
จบ
ถ้าได้สักคนหนึ่งนี่มันพิจารณารับหลังได้นะ
ชาวบ้านที่ตากใบ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เขาบอกว่ามีวิธี
อ่า
คือ
นักกฎหมายเล่าให้ผมฟังมีวิธีถ้ามีใครไปร้อง
อ่า
แต่ต้องดีเบตกับกันนะร้องที่ปปชซึ่งมีข่าวว่าร้องปปชแล้วนะ
โอ้ย
ใช่
เอาละ
ว่าร้องว่ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของคนพวกนี้
อืม
และให้คดีพักไว้ก่อน
เออ
คำว่าพักหยุดเวลาไว้
เออนี่น่าสนใจนะ
เออ
นะในเวลาที่เหลือสิบวันเนี่ย
นี่ไง
หยุดเวลาไว้
ท่าทีของรัฐบาลถ้าอยากให้ไอ้ดูแข็งขันเข้มแข็งเนี่ย
อ่า
ลองไปดูช่องทางแบบนี้
อ่า
นะ
ช่องทางถ้าปปชรับแล้วก็คดี
ฟิตฟิตฟิต
ฟีดเวลาไว้เลยสิบ
ฟิตไปก่อน
นี่ผม
วันนั้นก็จะเหลือ
เออเดี๋ยวนี้ก็ดี
ผมได้ยินมาว่าเป็นเป็นที่แบบพี่ช้างว่านี่ทางหนึ่งนะ
ครับ
หนึ่งคือเดินเดินเรื่องเพื่อไม่ให้แรงกระแทกใส่รัฐบาล
อ่า
และไม่ให้เกิดแรงกระแทกใส่กระบวนการยุติธรรม
อืม ยุติธรรมอันนี้น่าสนใจ
ก็จะใช้ยุทธวิธีคือพักไว้ก่อน
ถูกต้อง
และรอให้ไปคว้าตัว
ใช่
จำเลยออกมา
มันเคยมีไหมปัญหาคือวิธีแบบนี้เคยมีไหมช่องนี้เคยใช้ไหม
เขาบอกว่ามีช่อง คือคือมีช่องแต่ต้องดีเบตอีก
อ่า
แต่ช่องนี้เป็นช่องทางเดียวที่จะพักคดี
โอ้ดี แล้วทำไมเพิ่งมาทำไมเพิ่งมาดีเบตเวลาจะกระชั้นชิด
นี่พี่พี่วี
<laughs> ทำไมไม่ดีเบตก่อนหน้านี้
พี่พี่วีดูดูอีกทางนะทางนั้นน่ะพัก
อ่า
เพื่อรออะไรรู้ป่ะ
เออ
เพื่อรอหนึ่งทีม ที่ไปปฏิบัติการ เอาจำเลยหนึ่งคนไปขึ้นคดีก่อน
อ่าคือคือตอนนี้
เออ
นี่เขากำลังทำเรื่องนี้อยู่
เขาก็เขาก็ไปหาอินเตอร์โพลควานหาในสิบแปดคนเอาไว้ได้
อ่า หนึ่งคน
เอาในสิบคนนะแต่ตอนนี้เนี่ยที่บอกอ่ะที่พี่โอบอกอ่ะหรือพี่วีบอกอ่ะรัฐบาลไปแจ้งปปชเองได้ไหม
ได้ครับ
เออ
ได้สิ
รัฐบาลทำได้ครับ
เพราะฉะนั้นมีเวลาเหลือหกวันเนี่ย
เออ
เออ
จันทร์ถึงศุกร์นี้
ครับ
ใช่
ถ้าแจ้งปปชแล้วฟีดคดีไว้ก่อน
โอ้นี่ได้ได้ใจกลับมาเลยนะ
ได้ใจเลยครับ
อ่า
เพราะตอนนี้เขารอความเข้มแข็งอย่างบอกคือจริงจังกับคดี
ใช่
มันสะท้อนอะไรรู้ป่ะ
ง่าย ครับ
มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะกลบปัญหาว่าด้วยเรื่องกระบวนการยุติธรรม
แต่อย่าให้แต่อย่าให้คนบอกว่าอ๋อเพราะพลเอกพิสารลาออกจากสสแล้วจบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่
และสิ่งสำคัญคือจะเกิดวาทกรรมว่าช่วยกันไงถ้า
ไม่ใช่
อ่า
รัฐบาลไม่จริงจังหรือว่าหาช่องทางจนถึงที่สุดเนี่ยเขาจะบอกจะแบบอะไรนะเป็นแบบช่วยเหลือกัน
ครับ ช่วยเหลือกันและ
ยิ่งมียิ่งมีกระแสข่าวว่าคุณพิสารเคยเป็นเพื่อนนักเรียนคุณทักษิณด้วยนี่โอ้
อ่า และเป็นอดีตสสเพื่อไทย
อ่าใช่
พี่ช้างพี่วีกรณีของคดีตากใบแหละ
ครับ
มันจะกลายเป็นตัวเดียวที่จุดไฟขึ้นมาได้นะครับว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกของผู้คนในสามจังหวัดชายแดน
ครับ
ก็มันแปลว่าความยุติธรรมไม่ยุติธรรม
ภาคใต้ ไม่ยุติธรรม
ความความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมนะแต่ตอนนี้ฝ่ายค้านบอกแล้วว่าซักฟอกแน่
อ่ะ
ซักฟอกแน่เปิดเปิดสภาสมัยหน้า
ก็มาเลยเขาบอกว่าเปิดสภาจะซักเอาเรื่องนี้ซักฟอกเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็มีสสในพื้นที่
ซักฟอกแน่
อืม
นะและก็ต้องการหาเสียง
เรามาดอม เรามาดอมปัญจอเนี่ยไปสังเกตการณ์นะ
อ่า ครับ
ไปสังเกตการไหม
กรณีเนี้ยเขาจะยื้อกันไปในการสมัยประชุมสภาหน้า
เออ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงกรณีตากใบเนี่ย
ครับ
จะเป็นกรณีศึกษาว่าด้วยกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยที่ท้าทายต่อรัฐบาลอย่างมากครับ
ต้อง